ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามทั้งใน YouTube และใน Twitch ด้วยนะครับ เฮียกูไม่รู้เล่นตัวอะไรอะ ตอนแรกนึกว่าไอ้คูคูอ่ะมันจะเลือก Timbersaw เว้ย
ไคฟงโหย่เกอเป่าชิงเทียนขี่เมี่ยนอูซือเปียนจงเจี้ยนเจียงหูฮาวจีหลายเซียงจูหวังเฉาเหอหมาฮั่นใจเซินเปียนโทอิบสาปาโอปาโอเปา
ถ้ามันกด Timbersaw มาแล้วกูกดแบบพวก DK อย่างนี้น่าจะแตก สวัสดีครับกำลังแบบคิดอยู่ว่าจะกดตัวอะไรดีถ้ามันกด Timbersaw มาน่าจะแตกเลยกูจะเล่น DK เมื่อกี้
เพื่อความอรรถรสในการรับชมขอความกรุณาคุณผู้ชมทุกท่านวัดอุณหภูมิกดเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
โอ้สตอมปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โทอิบสาโควิด -19
สงกรานต์ไปไหนไม่ได้ไปไหนนะครับ
Footprints. Five enemies, five bounties.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
สองทีขอบคุณครับสกอต
Find them.
สกูต สกูตเจขอบคุณมากครับ
Feet, ear. Dead or alive, you're... This way. As long as I get paid.
ความนั้นกูความนี้
Is that a broken twig I spy?
แล้วกูก็ แชะเรื่อยๆไงแล้วกูแจ๊ะไง
Repositioning. Not yours.
กูแจ๊ะอีกไง
Yes. On the hunt. I follow the trail.
เซอร์ไปไหนวะ
Found you. Footprints. I'm under attack.
แกะเข้าไป แกะเข้าไป
Over there. Let me introduce you to my blade.
แกะ เข้าไป เรื่องล่อกูเห รอ
My blades will do the talking. Stalking.
เลือดมาล่อกูเหรอ
My blades grow thirsty.
แค่ผมรับ damage แบบเต็มข้อเลยนี่หว่า
I'll find them. The lead.
Five enemies, five bounties. You're through. On the move.
Oops.
I'll find them. First blood, bag and tag.
ตีกูตายเลยมั้งไอ้เหี้ย เลี้ยงไข่วะ
Closing in. Five enemies, five bounties.
ตีไปก่อน
Over there. It's not time yet.
แล้วกูมาไง ไอ้เหี้ยมาแล้วไงกูมาแล้วไอ้สัตว์
Cut him up.
Can I go mid bounty?
Go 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 ปาเข้าไป
This way.
เวล 5ว่ะ
Repositioning.
Go back already ah. Turn right.
Eat them crow. Over there.
ซัพพอร์ตคนแรกที่ถามว่าทิ้งเลนได้ไหม
เล่นมาประมาณเป็นเดือนไอ้สัตว์มีคนแรกที่ถามว่าทิ้งเลนได้เปล่า
Let me introduce you to my...
มาดิมึงอะ
I'm under attack.
มาดิมาดิ โอ๊ย สตาร์ทที ขอร้อง มึงไม่ยอมมันกลับไปวะ
I'll find them.
อะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยนี่ ปึ้งเข้าไปเหี้ยทั้งวันแน่ไอ้สัตว์มา
Dead or alive.
Shit, storm here, storm here.
แล้วกูเวล 5แล้วไงไอ้สัตว์
Me.
มึงรวยเหรอ ก็มาดิครับไอ้เหี้ย
See?
เอาจากมึงก็ได้ ค่อยๆสะสมไป มาดิ เอาอีกเอาอีก
You want to share trap?
You're coming with me.
เอา คีปตีไกลเหรอเอาไปดิไอ้สัตว์
Stay mid ah.
I follow the trail.
Oh, silencer TP, silencer TP, silencer TP. Silencer TP top me.
In. Five enemies, five bounties.
กัน
Closing silence.
Bottom tower is under attack.
เย้เท่ เธอมาได้ทันเวลาพอดี อย่างกับรู้ใจไอ้สัตว์เอ้าเธอไปแล้ว อย่าบล็อกกู
哇，上火了咯！
มึงนี่ไงสัตว์หัวแตกหัวแตกไปดิ
这样奇怪的。
สวย บัฟหลอกกูแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยติ๋ม ติ๋ม ไอ้เหี้ย มาดิมึงอะ ถ้ากูล้มอะกูล้มไปนานแล้วไอ้สัตว์ใช่ป่ะเพื่อน
有隐微问来。
I know Ling。
Oh my god.
แจ๊ะเข้าไปมึงด้วยมา มันต้องช่วยกู เดี๋ยวกูเก็บหมด มา แล้วกูลาดไง
好嗨呀！
โคตรเอาอ่ะ
喝汤都没有我，
ที่นี่พูดอะไรไม่รู้
吃大便就有我啊。
ไอ้ไร คนคุยเก่งกันด้วยเนี่ยเห็นกูเที่ยวเมื่อคิวหน่อยเกาะกูดิ ไปผมไม่ได้คิวพี่รวยเชื่อผม อุ้ย สามไอ้เหี้ย หนี
แจ็คคิว23อาไมขี้ตีนยูโน
พี่ชายหนี
โอลีคิดในใจเล่นดีกว่าแจ๊บ
ทำนะอุ้ย อุ้ย ไอ้ทำไมโดนใครยับเลยวะ ไอ้เหี้ยทำไมโดนใครเป็นขี้เลยวะเนี่ย
我可以打，我有dagger。
แม่มีเหตุตัวจะตายจะตายจะตาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวบวกไปชิ้นต่อไป ทำชิงบา โอ้ยเรานี่วาร์ปไกลเลยเวียน อ้าว
No.
No mana, this guy. Oh, you got mana now. So fast.
Your middle tower has fallen.
Clear me first.
Bounty Hunter is back on the you can't fight what you can't see.
ความดี ชัวร์ๆป้าบ
My fees have doubled. Is that a broken twig I spy?
อุ้ย อะไรอะเฮ้ย เย็ดแม่มุมโหดไป
Not yet.
Roshan has fallen.
แม่โดนสอนเชิงไม่หยุดเลยวะ รอดิ
Five enemies, five bounties.
哦，没有 mana 欸。
แปะแปะ
Enjoy this.
แปะเข้าไป ออกมาทีละชิ้นน้อง
哦，
Footprints.
去下面啊。
I'll find them.
ตามอยู่บ้าน มีตังค์เท่าไหร่วะ
Unseen. I'll find them. This way. Up again. Zap. On the move. I follow the trail.
Easy money
Feed my blade. You won't get far. Stalking.
Regeneration.
Reposition. I'm under attack. Trail goes cold.
ที่จะตายไปเลยวะ ชิบหายละ
You can't fight what you can't see.
Your bottom tower is under attack.
อ้าว ไม่เป็นไรกูเก็บสอง
Bounty on me?
เก็บได้สอง
Your bottom tower has fallen.
แย่แล้ววะ
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
อยู่มันนะ
On the move. Unseen. I'll My blade will do the talking. Let me introduce you to my blade. This way. It's not time yet. I'm under attack. I'm not ready.
save ไข่ไม่ได้เลยเหรอวะแล้วกูตายแบ็คด้วย เย็ดแม่หยาบแล้วไอ้เหี้ย
Dire structures are fortified.
ระเบิดนิดเดียว ปึ๊บปึ๊บ ก็ตามไม่ทันเหรอวะจังหวะเนี่ย
Repositioning. Lay the trap, Templar Assassin. My blades will do the talking.
คนนี้100 บิตจ้าอ่านนิดนึง
พรีเต้ยคอถอ อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงแฟนเก่าในฝันมันช่างดีเหมือนไม่เคยเก่า
จะรอด เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไหนไรสัตว์
Wah.
กูแบบข้ามช็อตไง มาเถอะ มา เอา comeback ไอ้สัตว์ตีมัน วู้ ขอบคุณมากพี่ชาย ไม่ได้ติดคลิปมานานมาก ปั๊บ อย่างนี้รัวๆเลย
Not yet.
ตากูจะบอด
Feed my blade. This way.
ระเบิดกูจะวะ ลงมาอยู่เพื่อนมึงอ่ะ
What a play to A
Roshan has fallen to the Dire.
อ้าว
Fire.
ยิงไว้ก่อน
Radiant structures are fortified.
โดนสิงแล้วบอมแน่เลยวะ เหมือนเดิมอะ ได้โอ save ได้ save แบบถอยไปจากไฟก่อนน่าจะไหวอยู่มั้งบอม หน้ากูไปไหนวะเฮีย หนึ่งคนแบก หนึ่งคนพยายามแบก อาร์มเลส เดี๋ยวนี้ ขอโทษ
Your top tower is under attack.
ตีมัน อาร์มเลสอาร์มเลสอาร์มเลส อาร์มเลส ไอ้เหี้ยมึงกดอาร์มเล ส
Your top tower is under attack.
Fuck in DC. <laughs>
เออ เย็ดแม่เปิดอาร์มเลสตีตายไปแล้ว ไอ้
Your top tower is under attack.
มัน โดนแบบชุดเดียวตายชุดเดียวตายทำไงดีวะ ไอโอมันต้องรอ save ป่ะวะ
The hidden ones have blessed me.
แล้วมึงโดนไง ไฟนี้มึงโดนไงไอสัตว์มา ไปไหนอะไอ้เหี้ย มาไฟนี้มึงโดนกูไง หลังแตกอะดิ ไอซาคิดเหี้ยแปลว่าอะไรวะ
Radiant structures are fortified.
แม่งล่อกูในเลนจะแย่เลยใส่เลเซอร์
The enemy's middle tower has fallen. Radiant structures are fortified.
มันบอกตีเบาเหรอ
可以搜一下 illusion 吗？我可以多少人？
Enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
The enemy's bottom tower has fallen.
My blades will do the talking.
The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen.
แบบเบาๆ
My blades grow thirsty.
Your bottom tower is under attack.
เฮ้ยว้าบอกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเพื่อนหมาบอกไอ้สัตว์ตายแล้วไอ้เหี้ย
I'll find them.
ขอร้องไอ้เหี้ยปล่อยตายปล่อยตายปล่อยตายขอร้องปล่อยตายปล่อยตาย
On the move.
อ๋อกลับเป็นแพ้เลยสัตว์
Unseen.
เบนตัวที
Is that a broken twig I spy?
โอ้โหแล้วไม่มีกู แต่ละใบนี้ก็แสดงว่าไม่มีกูก็ได้ ใช่
Yes.
มานี่ดิสัตว์มึงอะมึงคนเดียวเลยอะ
Repositioning. 5 enemies, 5 bounties.
เพื่อน แม่งของป่ามากูไม่ได้สับอันเนี้ยดิ
Twig I spy.
เหมือนหมายืนมองปลาป๋องเฮียอะไรล่ะ
My blades will do the talking.
เย็ดแม่กูไม่ได้สับของแล้วแหละ
The enemy's middle tower has fallen.
It's not time yet. 5 enemies, 5
เฮียร้อนว่ะ
Enemy's middle tower has fallen.
โดตี้ น้องโด ดูทีไอ
Dire victory.
เหนื่อยว่ะ ทีมแบกพูดได้เต็มปากเลยเลนก็กาก game เนี้ยกูรวยกันไหนไม่ว่ามันคือกูว่ามันได้คลิปเยอะมากเลยนะเว้ยแต่มันเสือกเอาตัวเข้ามาโดนกูแจ๊ะไงแล้วกูแจ๊ะไป1,600ใน game นี้แจ๊ะนะจ๊ะ